Good morning, director, teacher, and everybody. My name is Susala Lek. I am grade three.
I am Punyawi Maningam. I am grade five.
I am Upasama Bishop. I am grade two. Today we are so happy to see you. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภัสราใจเล็กค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุญญวีมณีงาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสสรบางปิชอบอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมากล่าวถึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนรู้ค่ะ
หลังจากที่โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการนี้มาทำให้โรงเรียนของเราสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ จนทำให้พวกเราอยากมาโรงเรียนทุกๆวันเลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของโรงเรียนที่พวกเราชอบก็คือ ห้องเรียนของพวกเราทั้งสะอาด มีระเบียบ และมีมุมการเรียนรู้ต่างๆ ที่พวกเราและคุณครูช่วยกันทำขึ้นมาครับ
นอกจากห้องเรียนแล้วก็เป็นบรรยากาศต่างๆของโรงเรียน มุมต่างๆของโรงเรียน ดูสะอาด ปลอดภัย และเหมาะต่อการที่พวกหนูทำกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ เช่นที่โรงอเนกประสงค์ที่พวกเรานั่งอยู่ ผอ คุณครู และทุกๆคนช่วยกันปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงาม จากเดิมที่ด้านข้างเต็มไปด้วยเศษกระเบื้องต่างๆ แต่ตอนนี้พวกเราได้ปรับพื้นที่จนสวยงาม และปะและปะและทำกิจกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดีและปลอดภัยค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่คอยให้ความช่วยเหลือคำแนะนำจนพวกเราประสบความสำเร็จกับโครงการนี้ครับ